ข้าวก็ให้กินทุกมื้อแล้ว เออ ข้าวก็ให้กินทุกมื้อยังสิมาตีกันอยู่เดะเหมียวนะ หนาวบ่ เอ้า อันนี้ก็จะ <laughs> เหมียว เหมียวหม่าว เหมียวหม่าวคนสวย เอ้า ปุ่ม อยู่ มึงขี้ตา มึงจะเช็ดขี้ตาให้เบิ่ง ไหน เช็ดขี้ตาให้ก่อน เอ๊ เหมียวนี่ ฉันจะเช็ดขี้ตาให้ นอนลงดีๆ จะเช็ดขี้ตาให้ เบิ่งสิเช็ดขี้ตาให้นี่ อืม ขี้ตาเต็มตาเลยนะ ขนขาวๆ หนาวบ่ หนาวบ่ มานี่ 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 มานอนนี่ดีๆ มาเร็วๆ มาพี่ มาทางนี้ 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 มานี่ แล้วก็บ่ต้องมาหมุนใกล้ๆ <laughs> จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เย่ เหมียวหม่าว มานี่ เหมียวมานี่ นี่แน่ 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 นี่เด้ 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 หือ ดู มาทางนี้เหมียวน่ะสิมาเฮ็ดหยังทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้ เหมียว ดู มานี่สิเกาหลังให้มา นอนลงจะเกาหลังให้ เออ นอนลงจะเกาหลังให้ นอน นอนดีๆ เกา เกาหัวให้ เป็นไง ฟินบ่ หาฟินบ่ เออ นอนพิงแดดเกาหัวให้ เอ้า นวดให้ นวด นวด นวดให้ นวดให้ เออ อย่า นวดให้อีหล่า หนาว มันหนาว แม่นวดให้ นิ่งเลยทีนี้เหมียว นิ่งเลย บ่ดิ้นเลยทีนี้ เอาอีหล่านอนลงดีๆลูก เดี๋ยวจะมาหยอกอิหยังล่ะ นอนลงอีหล่านอนลง อีหล่านอนลงดีดี เดี๋ยวจะมากัดเฮ็ดหยัง อันนี้อ่ะนอนลงเดี๋ยวสิเกาหลังให้มาเบิ่งท้องดูท้องใหญ่ไป ฮะ ท้องใหญ่ไปเบิ่งดู มาเบิ่งดูมาเบิ่งแม่เบิ่งท้องดูท้องใหญ่ไป <laughs> จ่มดีจังเลยล่ะแมวตัวนี้ หือ ก็เลยได้เลี้ยงจริงจังเลย คันหยังอะ คันน้ำบ่อาบ คันน้ำบ่อาบ ขนดำดำขนดำหมดแล้วลูก เออ ไสไสไปเบิ่งไปเอาข้าวมากินได้ไป มานี่อีหล่ามานั่งนี่ อีหล่ามานั่งนี่อีหล่านอนลง นอนลงดีดี มักให้เกาหัว สวัสดีจ้า สวัสดี คุณธีรศักดิ์จ้า สวัสดีจ้า แมวจรจ้า แมวจรมาหลงมาอยู่นี่เป็นเดือนแล้ว ก็เลยได้เลี้ยงจริงจังเลยทีนี้บ่ได้ไปไสเลยทีนี้ นางก็น่ารักอยู่เดะนาง อีหล่านั่ง เออ นอนดีดีลูก แม่เกาให้ แม่นวดให้ อืม นางก็น่ารักของนางอยู่ น้องแมวเหมียว สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า น้องแมวเหมียวแมวจรเด้อจ้า แมวจร หลงมาแต่ไสบุนี่ หรือว่ามีคนเอามาปล่อยอยู่นี่ก็บ่รู้ ก็เลยได้เลี้ยงได้หาข้าวหาน้ำให้กินทุกมื้อ แต่นางก็สิเป็นแมวที่น่ารักอยู่ อาจจะดื้อบ้างเป็นบางครั้ง แม่นบ่เหมียว เนาะเหมียวเนาะ เหมียวคนสวย ตอนนี้สง คิดว่านางกำลังท้องจ้ะ เพราะท้องนางกำลังไข่ขึ้น ฟินเลยทีนี้ เกาหัวให้ เอ้า เออ นอนดีดีแม่เกาหัวให้ดี มีแรงบ่เหมียว เหมียวเมา อากาศมันเย็นจ้ะ อากาศเย็นหลายอยู่อีสาน <laughs> เฮ็ดตาปริบ ๆ บ่ต้องหยอก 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 บ่อยากหยอก บ่อยากหยอก เอ้า จะหยอกเฮ็ดหยังวะ เอ้า <laughs> เกาหัวให้ดีดีนี่ จะได้นอนหลับสบาย นอนลง ผู้ใดอยากได้แมวไปเลี้ยงแหน่น้อ แมวบ่มีเจ้าของเลยจ้า พากันนอน พานางมานอนอาบแดด นอนมัก นางมักนอนอาบแดด อากาศมันเย็นจ้ะช่วงนี้ อากาศเย็นแรงหลายอยู่อีสาน อีหล่าสิมาหยอกเฮ็ดหยังล่ะ สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้าก่อนเร็ว สวัสดีจ้าทุกคนก่อน สวัสดีจ้าก่อน เออ นอนจั่งซั้นล่ะ เนี่ย มักเอามือตีเดะล่ะเหมียวนี่นะ เอาข้าวให้กินทุกมื้อแล้วก็มาตีกันเดะ หือ มักหยอกมักตี อย่าเอาไปปล่อยวัดเลยนี่ เอาบ่ ข้าวให้น้ำให้กินทุกมื้ออยู่ ยามกลางคืนก็ออกมาห่มผ้าให้ ย้านหนาว อือ เพิ่นมีความสุขเดะเนาะ อืม นอนซะลูก นอน นอนซะล่ะ แม่หลับตาแม่สิกล่อม นอนซะล่ะ หลับตาแม่สิกล่อม เออ แม่สิกล่อมนอนเอง หน้าตามันนี่เนาะ เหมียวอยู่ไส เหมียว เหมียวหมาว เหมียวหมาว เหมียวหมาวน้อย เหมียวหมาวน้อย คัน เอ้า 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 คัน คันแล้ว อีหล่ามานี่มา อีหล่ามานี่มา อีหล่า นอนลงแม่จะเกาให้ดีดี นอนห่มผ้าดีดีเออ นอนห่มผ้าดีดีมันหนาว ไปเที่ยวบ่แม่จะพาไปเที่ยวป่า ไปบ่ ไปเที่ยวป่าจะพาไปเที่ยวป่า มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ ไปเอาอาหารมากินไป เอาข้าวมากินเด้อไป เอาข้าวมากิน เหมียวกินข้าวบ่ คันหยังบุล่ะนะ เอ้า เอาเกา เกา คันติผิวแตกบ่เหมียว อากาศมันเย็นผิวแตกติ ติ อากาศเย็นผิวก็เลยแตก เอาเกา อือ เอา ย่างไปไสล่ะ ไปเที่ยวบ่ปะ ปะมานี่มา มานี่มาเหมียวมา มานี่มา มานี่ เออ บอกก็รู้เรื่องอยู่นี่มา มา มานี่ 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 เออ นั่งนอนลงดีๆนอนลง เออ บอกก็รู้เรื่องอยู่นะ เหมียวน้อยนี่ อืม เย็น มันพิงแดด เออ นอนลงดีดี นอนอาบแดดดีดี อุ่นบ่ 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 นี่มาเมียว หือ นี่มานี่ใกล้ๆนี่ เราจะเดินตามมาอย่างล่ะ เอา เอา หาหมองเก่า <laughs> เอา คัน คันหน้า เอา เกา หือ โอ้ย ขาตั้งกล้องฉัน ไปไปเที่ยวบ่ เดี๋ยว หือ ไปเที่ยวบ่ พาไปเที่ยว เอาเกา เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ สิหา วิธี ขาตั้งกล้องก่อน มาเมียปะ ไป มานี่ มานี่ จะพาไปเที่ยว มาเร็วๆตามมา ไปบ่ ไปเที่ยวบ่ เออ ตามมา ตามมา เอานอน เอานอนลงดีๆกันนะ นอนลง เออ <laughs> มีท่านอน เหมียวมา เหมียวน้อย เหมียวน้อย จมอีหยังบุล่ะ จักจมอีหยัง จะไปเที่ยวไสล่ะ พาไปเที่ยวบ่ นี่ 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 เอา เอา ดึง เอาดึง <laughs> เกาะไว้เฮ็ดหยังน่ะ ปล่อยแหม ปล่อย ปล่อยแหมเหมียว เหมียว <laughs> อืม เกาเอา คัน โอ๊ย เอาคัน ไปเอาท้องมาให้แม่เบิ่งดูท้องใหญ่ปานใดล่ะ ไปเที่ยวไส ไป ไปมาพี่มา มานี่มา มาตามมา ตามมา ตามมา เออ ตามมา ตามมา มักสีขนเหมียวจัง ขาวดีจัง อีหล่าสิไปไส อีหล่าสิไปไส สิไปไส แมวหยังมันขี้คร้านย่างแท้ หึ ขี้คร้านย่างติ แม่นบ่ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะ จ๊ะ สิไปไสล่ะ สิไปไส สิไปไสน่ะ มาคืนมาดีดีปะ ปะ ปะ ห้องดีจัง ไปเดินเดินย่างกลับย่างกลับย่างกลับ เออย่างไปย่างไป มานี่มา อุ๊ย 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 ไสไสคนที่เมื่อกี้คนเฮ็ดหยังเมื่อกี้ ผู้ใดเฮ็ดหยังเมื่อกี้นี่ มาตีเลย ตีมันเลย ตีมันเลย เมื่อกี้เหยียบหาง เมื่อกี้เหยียบหางแมว นี่ เสียงอิหยังล่ะ หือ นี่ นี่ ตีแมว นี่ แมวดื้อ ตีแมวดื้อก่อน ตีแมวดื้อก่อน นั่นเสียงหยัง หือ แมวเหมียวจร แมวเหมียวจรคนสวย จักหลงมาแต่ไสจ้าแมวจรนี่ เลยได้เลี้ยงเลย ให้ข้าวกินให้น้ำกินเลย บ่ไปไสเลยทีนี้ นอนเฝ้าตลอด ไปอยู่ไสก็ร้องหา แมวน้อยตัวนี้ จักผู้ใดเอามาปล่อย ไปอยู่ไสก็ร้องหาแต่เรา ยามเรา ยามเรากินข้าวนี่ มาขอตลอด อยากกินข้าวกับข้าวคนตั่วล่ะเหมียวน่ะ ตัวนี้ให้อาหารเม็ดกินแล้วเด้อตัวนี้ แต่ว่านางบ่ค่อยกินหลายปานใด แต่ว่านางก็มากินอยู่ โดนโดน เวลาหิวก็ย่างมากิน สวัสดีจ้าก่อนเร็ว ก่อนเร็วเหมียว ความน่ารักของเหมียว จากทาสหมาเลยได้มาเลี้ยงแมว ทาสหมา ก็เลยถูกแมวตกได้มาเลี้ยงแมวแล้ว แม่นบ่เหมียว มานอนอาบแดด เป็นอากาศเย็นเดะ มานอนผิงแดดอยู่นี่ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งหน้าเหมียวชัดชัด เหมียวจรคนสวย เสียงลมเหมียว โอ้ย ลมแรงจังเลย ลมก็แรง ขนปลิวจน โอ้ ลมแล้ว ขน ขนปลิว ลม ลมแรงมาก สวัสดีจ้า อยู่เพชรบูรณ์จ้า น้องหลงมาเป็นแมวหลงจ้า หลงมาก็เกือบ ก็เป็นเดือนแล้วล่ะจ้า บ่เป็น ก็เลยให้ข้าวให้น้ำกิน น้องมันมานอนอาบแดด มันอากาศมันเย็นจ้า มันหนาว ลมแรง รู้สึกว่าตอนนี้นางกำลังท้องจ้ะ ตอนนี้นางกำลังท้อง มะขามหวานมีอยู่เด้อจ้า เพชรบูรณ์ช่วงนี้มีมะขามหวานอยู่จ้า มันมีหลาย มันมีหลายแบบจ้า ตั้งแต่ ถ้าว่าต่ำสุดก็รู้สึกว่าจะห้าสิบบาท โลละร้อยจั่งซี้น่ะจ้า มันมีหลายแบบว่า หลายแบบ หวานน้อย หวานหลาย ไปไสล่ะเหมียว ไปแล้วเหมียวนาว มานี่มา บ่ได้ขายจ้า บ่ได้ขายเด้อจ้า บ่มีสวนบักขามหวาน ไปหาหยัง หาหม้องเหี่ยวติ ปะ มานี่มา อีหล่า จ้า อั่น บักขามหวาน ช่วงนี้ก็หลายอยู่จ้า หน้าหนาว แต่อากาศก็เย็นเย็นจ้าช่วงนี้ ลมก็แรง อิหยังล่ะ ไป ไปแล้วเด้อจ้า เดี๋ยว จะไปแล้วแมวเหมียว ไป มื้อหน้าเราค่อยมาใหม่เหมียว <laughs> อีหล่าจะไปไสนี่ อีหล่าจะไปไส ไป ไปหาเฮ็ดเวียกก่อนเหมียว ไปหาเฮ็ดเวียกก่อนเด้อ เด้อ นอนอยู่แถวนี้เด้อเหมียวน่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย อ้าว ผู้ใดเฮ็ด ผู้ใดเฮ็ดรายงานตัวมา เอาหาแต่หม้องเก่าอยู่นั่น ไปแล้วเด้อ ไปเฮ็ดเวียกก่อนเด้อเหมียวเด้อ